โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพบกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ทางบ่าวจิตน่ะอยู่ให้อยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่ามาอ่านาหาพ่อกับแม่มื้อนี้กะ <laughs> โดยเอาพ่อสบายดีสบายดี
ไปดิ
สบายดีเนาะโอ้เป็นจังได๋กินข้าวกินน้ำได้นี่
กินแล้ว
กินแล้วว่ากินกับหยังมื้อนี้
กินกับแกงปลาตึกเอา
โอ้ย มาแต่ไส
พยายามพยายามต้นนะหันบ่ถึก
ฮะ
ตึกเอาปลาได้ปลา อันแค่แลบสองตัว้
โอ เก็บได้ส่งโตนะพอพี่น้องก็คือเดี๋ยวทางบ่จิตเนาะเสียให้ทางทำไมเพิ่นลงมานํกันเนาะตะกี้ว่าสิขึ้นไปทั้งเฮือนยันอ่าทั้งเที่ยงเนาะอ่าย่านแบบอ่ามันมัน มันจ้อพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้นะมันสว่างกว้าง
สว่างหูสว่างตาเนาะพอดีโอรมน้ำลูกน้ำหลานแบบเป็นหูเป็นตาเนาะพ่อเนาะ
เลย
โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยก็คือทางมานี่ทางบ่จิตน่ะได้อันน่ะซื้ออ่าของกินพี่น้องเอามาให้กับอันน่ะถ้าพ่อกับถ้าแม่แน่มานี่ก็อ่าเดี๋ยวทางบ่จิตสิเปลี่ยนมุมกล้องเนาะโอเคพี่น้องโอ้ยน้องพ่อพี่น้องเนาะไปต้อนผู้ใด โดยเอาแม่สบายดีลูกสบายดีหลานแน่
สบายดี
สบาย <laughs> เปลี่ยนคำบอกใหม่นะทำไมนี่มันยังนะน้ำหา
ขนมแม่
โอ้กินอยู่บ่ขนมนะ
โยกินเนี่ย
กินบ่เบิ่งแน่เอาออกมาเบิดเด้อบ่แม่นยังมีหยังแน่น่ะเนาะ
หน่อยกินขนมนั่น
บ่เอาเบิ่งดูหามีหยังแน่เอาออกมาออกมา อ่ามื้อนี้ทางบ่จิตก็ซื้ออ่าผลไม้นอกอ่านางไม้พี่น้องเอ้ย อ่าเอาไปให้ถ้าพ่อเพิ่นเบิดเนาะมีหยังแน่มื้อนี้ อ่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็จะเป็นนั้นแม่นมื้อนี้เนาะ
ซื้อบ่
อ่าซื้อแน่เนาะบ่ซื้อสิได้เนาะ
มาแล้วไม่กมา
ซื้อซื้อซื้อกะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็จะเป็นมื้ออันน่ะเงินอันน่ะเงินเดือนของบ่จิตออกแน่กะ
นาวกับมังนาวก็ซื้อ
แม่นแม่นเอากุ๊กก็ไปนํ อ่าก็พอดีว่าอ่าเงินเดือนออกพี่น้องเอ้ยแต่ก็ อ่าบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็อยากซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้กับพ่อตาแม่เนาะ อ่าก็จะโมเมนต์ประเภทพวกชิ้นดอกเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าประเภทพวกชิ้นนี่ทั้งลูกบ่ได้ซื้อมาเด้อ อย่าว่ากินเด้อกินเด้งแล้ว
หยัง
อ่าประเภทพวกชิ้นน่ะ
บ่บ่เอา
บ่เอาบ่โอ้ โดยโดยเอาแม่มื้อนี้ อ่ามื้อนี้ลูกซื้อขนมเนาะอ่าบ่ได้ซื้อแนวอยู่ในกินมาให้มื้อนี้
ขนม
อ่า
หวาน
แม่แม่แม่อ่าจกออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูแต่ละอย่างมีหยังแน่เนาะ
น้ำหวาน
น้ำหวานบ่
นั่งลงนั่งลง
แม่น
อ่าขนมได้นะขนมปาดเนาะ
ปาด
ข้าวปาดข้าวปาด
ปาด
ข้าวปาดอ่าแย่งแย่งออกไปก่อนเนาะตัวใดออกแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
ลงลง
ข้าวปาดเนาะแล้วก็มีอย่างแน่
นี่ครบเหรอ
มีกบเลยนี่เนาะ
ครบ
มีกบแน่พี่น้อง
น้ำยัง
น้ำหวาน
มายังนะพ่อเคยกินอยู่บ่แม่เคยกินอยู่บ่
เชื่อ
กินออกมาเบิ่งเนาะ
เคยกินเทื่อ
อ่าหมากอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หมักลิ้นปีบ่
บ่แม่น หมากลองกองพี่น้อง
ลองกอง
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 จะเกิดจนเฒ่าไม่กินเทื่อ
เห็น
จะเกิดจนเฒ่าเป็นบ่
จนเฒ่ายังไม่กินเหรอ
โอ้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง
มีในมันบ่
นั่งลง
บ่
แซ่บบ่
นั่งลง
แช่ไปผ่านไหม
แซ่บอยู่บ่
หวานอยู่
หวานอยู่บ่โอเค
นั่งลงนั่งลง
พี่น้องเอ้ย
เขาก็หม้อนี่
มามานั่งนึงเพิ่นก็อยากเข้ากล้องน้ำแน่พี่น้องเอ้ยอันนี้เดี๋ยวเนาะคืออันน่ะหมูดินนี่นี่เนาะ
มางามเลย
ไม่ได้อยู่
มีนายอยู่นั่นก็ทีมรถเนาะปลูกบ่ได้ดอก
พอได้ว่าน้ำเพิ่นนะ
แม่น มีอย่างอีกแน่เนาะจากที่ลูกซื้อมานี่ก็หลายแนวเติบอยู่เนาะพ่อพี่น้อง
ขนม
ขนม
อ่ามีอย่างแน่จกมาให้เบิดโลด
ขนม
<laughs> ซื้อมาให้ถ้าพ่อกับทะเมเนาะหาอยู่ให้อยู่นาบ่ได้ออกอ่าคอยเนาะ
หลายหลายแนว
แม่น เพราะว่าอ่าสันไดแน่
ไร
อ่าสบู่แน่พี่น้องเอ้ย อ่ามานั่งนึงเพิ่นก็อยากกินขนมนะเนาะออกแม่นึงออกแม่
ก่อนบ่ข้าวกิน
เบิ่ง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 
หมูยังลายอยู่
แล้วเวียกก่อนแล้วเวียกก่อน
แม่น
หมู
แม่นนี่นี่นะพี่น้อง
เอา
ป้ามีอย่างแน่น่ะนี่
เฮ็ด
เฮ็ด
นางผ้า
เห็ดนางฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็ลูกซื้อกบมาไว้ได้ก็อ่ากบนาเนาะอ่ามาเจียวเนาะไว้เจียวกินนั่นน่ะ
นางฟ้า ตายแล้วจ้ะ
ยังอยู่ยังอยู่เนาะ บ่ตายง่ายดอก <laughs> อ่ามีอ่าหมากหรือไม้น้ำแน่
มันได้ไหม
อ่าสิบพันบ่ได้นี่ก็ สิบพันเนาะ แม่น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 ปา
มาเขานี่กินต้อง
ด
มันว่า
กินเดี๋ยวต้องเบิ่งหนอ
กินดิบแล้วเบิ่งบ่คือเขาบ่
เอ้าอยากกินก็กินแล้วเคยเห็นบ่
เอาเห็นนำโทรศัพท์
กินน้ำตาแดงกินน่ะ
มันแต่แต่ก็คิวอยู่
บาแดงกินได้
จักเขาเพชรเด้กิน
บ่บ่
กวบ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 ได้
โอ้น้องพ่อ
หักตับกินเลยได้
โอ้ นี่น้องพ่อพี่น้องก็ได้เนี่ยแต่อยู่
ลองเบิ่งจังน้อยเฮากันนะ
อ่าเอาขนมมากินเนาะเบิ่งเนาะพ่อ เป็นแต่แซ่บอยู่ได้มื้อนี้ก็เนาะ
มาชนนะ
ยันมาชนบ่
แล้วเวียกก่อน
เป็นเดียว
แล้วเวียกก่อนบ่โอ
เออเนี่ย ว่าแล้วก่อนจะกิน
้ โดยโดยก็คือว่าเดี๋ยวพี่น้องได้ซื้อมาให้กับอ่าพ่อท่าแม่เพิ่นแน่อ่าก็คือมื้อนี้ก็ อ่าทางอ่าบ่จิตก็บ่ได้ออกไปทางใดพี่น้องเพราะว่าฝนตกเบิดมื้อเบิดเว้นเป็นจังได๋พ่อฝนอยู่ทางหน้าเฮานี่
เห็นหากระเช้าวางอยู่นี่แหล้ว
หากระเช้าบ่
หากระเช้าจะลงไปเกี่ยวหญ้า
แม่นพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ทางบ่จิตเองก็บ่ได้ไปเวียกไปงานเนาะทีมงานพร้อมเนี่ยพี่น้อง
เกี่ยวเกี่ยวจักลงไปตัดผมมันเปื้อน
บ่โอ้งัวก็บ่อยากกินบ่
เออ งัวบ่อยากกินนะ เออกันหญ้าเปียกลาย
โอ้ โดยโดยโดย ก็ได้สิ่งไหนแนวอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ <laughs> อ่ามีมีกบน้ำแน่เนาะนี่เนาะกบที่ว่าเขาเจ้าอ่าไปขายเนี่ยสามพันบ่ได้พอเว้ยนี่
นี่เลย
สามพันนี่นี่น่ะ
โอ้
กบนี่สามพันนะมัดมัดปากตรงนี้
จักตัว
ตา
จักตัวหาเบิ่งน่ะ
จะหนังโทรศัพท์
อยากกินอยู่บ่นะกบนะพ่อ
เออ
มันตายแล้วจัก
เกี่ยวกินเนาะ
เอา
เกี่ยวกินกับหมากหรือไม่
ยังอยู่ยังอยู่เนาะอ่าจะกินกับมามาเดี๋ยวไหมพี่น้องเลย
สามสี่ห้าตัวทุกตัว
อ่า <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าซื้อมาให้เพิ่นกิน
ห้าตัวแล้ว
ห้าโตห้าโตสามพันเนาะ โอ้
มา
แม่นมาก็ได้
โอ้ขนมขนมแน่แน่
เอา
นี่
กินยาง่ายไหมไม่ยาเลย
บริยาได้กินบ่จักอิ่มได้หมาหนึงนี่ก็เพราะว่าคือว่านี่เนาะเป็นนั่นน่ะคนป่าคนดอนแม่นบ่
โดย
บ่ได้ค่อย <laughs> บ่ได้ค่อยออกไปนั่นเนาะ เป็นจังได๋พออันน่ะเฮือนยังบ่ได้เมื่อแล้วบ่บัดนี้
บ่ได้เมื่อมันนี่
โอ
เมื่อตก
ฝนตก้
ฝนตกเนาะ
เมื่อ
เบิ่นเพิ่นแล้วขาดฝนบ่ตก
เนี่ยจะเจอหรือบ่
เมียนคักแนวเมียนคักแล้วก็ทั้งลูกเองก็มื้ออื่นพุ่นแหละคันว่าอ่าบ่คันว่า
เขาพวกอัน อันห้องงานเขาเสียมาส่งมือนี่บ่พวก
อ่าเดี๋ยวทั้งเดี๋ยวทั้งลูกสิไปสร้างเพิ่นมื้ออื่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกมัน
ไม่ ไม่ครับชิบโจบ่นักปานใดดอก
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวมาให้มันแล้วเสีย
ลืมได้พอลืมไม่ดีได้
ไปดอกเริ่มกับจ่ายเงินเหลือ
ตั้งใจเป็นเดือน
ยังยังยังเงินยังบ่ทันจ่ายเงินยังบ่ทันจ่าย
นี่
แม่นแม่น
ให้น้องใจ
ก็ คือสิอ่าแนวนี้แหละพี่น้องมีอันน่ะ
ไม่จ่าย
อันนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องถุงอันน่ะ ถุงละห้าพันพี่น้องเอ้ย
นี่
ห้าพันกีบห้าพันกีบพี่น้องเอ้ยขนมขนมปาดเนาะชื่อไปว่าข้าวต้มขนมเนาะหามาบำรุงผู้เฒ่าผู้แก่อ่าอยากให้มันมีอันหวานๆเนาะ อ่ามื้อนี้กินข้าวกับแกงปลาแม่นบ่
โดย
โอ้กะบ่ได้ซื้อประเภทพวกซีนมาดอกพี่น้องเพราะว่าทั้ง
แม่
อ่า
ไล่ลงไปยามตอนไปเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
บ่ ได้
มันตกคือสิถึงน้ำลายน้ำ
ได้ ได้อยู่บ่ป่ะอื
ตรงนี้หยัง
ม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
พาไปลง
แม่นหนทางนี่ก็ยากยากพี่น้องยากลำบากอยู่เนาะ
อย่างว่าchứ
ยากก็มาเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าแม่นแม่น
nhớพ่อแม่อยู่ที่เนี่ยก็มา
แม่ น
บื้อเนี่ย
แม่นก็พอดีว่ามื้อนี้ก็คือว่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอ่าต่างคนทั้งสนางเพิ่นก็บ่ได้ไปงานดอกพี่น้องเพราะว่าอ่าฝนตกแน่เนาะอ่าก็เลยบ่ได้ไปพี่น้อง
มีงานหรือบ่ มีงานหรือบ่
โดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องป้าโตกา อ่าสิกินหยังก้อนมื้อแดงนี่เรื่องกับข้าวนี่เรื่องหรือว่าของกินยังมีอยู่บ่
ไม่ยุ่งเก่งกลาง
แกงกบ
เก่งปลา
อันนั้นแกงปลายังก็บ่พอกิน
อย่ายัง
บ่โอ้ยังลูกสิกินนี่แหละลูกอะลูกสิกินแกงปลานี่แหละ อืมเอ้ยมานี่ก็ได้ พี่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 
อืม
เก่งเนาะหมาหนึ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือเสียแน่นี่แหละเนาะเดี๋ยวทางบัจเจสิเปลี่ยนมุมกล้องหมดแล้วพี่น้องเด้อเนาะได้ล่ะบ่ได้มาบ่บัดนี้
บ่ได้มามื้อ
บ่
อืมว่าสิมาเช้านี้ฝนตก
อ๋อ โอ
หาเก็
มา
้
บหอยเชอรี่
มาเปลี่ยนจิตรถหัน
หาเก็บหอยเชอรี่กับเมีย
โอ้โดยโดย
ไปหาหอยเชอรี่นาคน
โดย <laughs> โดยก็คือว่าเดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็อ่าถือเอาโอกาสนี้เด้อเนาะอ่ามาหาอ่าตาพ่อกับตาแม่เนาะ อ่าบ่ได้ก็ซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยมาให้กับตาพ่อตาแม่ แน่น <laughs> ก็เนื่องจากว่า
บ่ให้ขาดปากเด้อ
แม่นๆ
โอ้
ทางเฒ่าแม่นี่ก็ตั้งแต่อ่าเมื่อเฮือนพุ่นบ่แม่
จะพูดนะ
ตั้งแต่พุ่นเนาะยังบ่ทันได้
แต่ลูกมาพูดนะ
แม่นๆๆ
พูดยังมันแยกเขานะ
แซ่บอยู่บ่ขนมมื้อใด
อยู่
บ่แม่นเด็กน้อยกินก็แซ่บอยู่บ่
แคบอยู่
<laughs> ฉันว่าขนมนี่ไว้ให้แต่เด็กน้อยกินซะดอก
เห็นน้อยกินกินแช่กินแช่อยู่
ผู้ใหญ่กินก็แซ่บคือกันเนาะ
ขนมพริก
ฮะ
ขนมมักพริกนี่ดิ
ไหนนี่บ่โอ้หมักพริกหวานพี่น้อง
ให้พริกหวาน
ขนมพริกหวานเนาะอ่ามันนี่ก็ อ่าได้ซื้อเนาะคิดว่าสิซื้อพัดลมได้พอ
ฮะ
คิดว่าสิซื้อพัดลมน้อยมาให้มานี่
ชื่อทั้งหมด
อ๋อพัดลมที่ว่าสากแบตเด้แบบว่ายามยามนอนกลางคืนร้อนวะ
ได้ได้ได้ไหม
ประมาณสี่แสนห้าแสนนี่แหละ นะเพลงบ่บ่ให้ซื้อแม่นบ่
เป็นเงินไหนเนี่ย
โอ้กะเวลานอนกลางค่ำกลางคืนร้อนอยู่บ่บางมื้อร้อนอยู่เนาะ
เนาะไปห้างยามเนี่ย
โอ้ก็คือเฮานอนนั่นน่ะอ่า
ห้ามแต่ตอนแรกอ่ะ
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นแน่เนาะหามีเงินมีคำพี่น้องเพราะว่าทั้งบ่จิตไปซื้ออันน่ะโดด ทางร้านเพิ่นมันเบิดพี่น้องมีแต่อันน่ะตั้งโซ่เนาะบ่จิตก็เลยบ่ได้ซื้อมาให้แต่พอถ้าแม่เพิ่นแน่เดี๋ยวทางบ่จิตเดี๋ยวสิอ่าถามไทยมาอีกเนาะ
ยัง ยัง
เอาพัดลมมาน่ะสากแบตหั่นเด้
อืม
พัดลมสากแบตนั่นได้พอ
อันเห็นแต่อันว่าอันอะไรอันอันนี้เสือเพนะเห็นบ่มันโทรศัพท์มันมีบ่เมืองลาวเขา
อันยิบเสือเพ
คือคือเพิ่ง
จับจับคือละคือก็รับพึ่งมันออกโทรศัพท์
บ้านเขามีบ่เมืองเขา
เอ้ยบีบปั๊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 บนะเอ
เออ บีบปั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 บ
มีบ่บ้านเขา
อนี่แน่เนาะ
ขันมีโอ้ยคักลิ
เห็นอยู่เวียงจันทน์เลย
อยากไล่บ่
เอ้าราคาแสนปลายเนี่ย เออ ขันได้โอ้ยตัดเชือกก็ได้
พอ พอมอยเวียงจันทน์ถ้าเฉื่อยยิบเฉื่อย
มันอยู่เวียงคุณเลย
เลี้ยงก็บ่ยากดอกเนาะพ่อพี่น้อง
มันสาขาอยู่สวรรค์บ่มาบ่วะ
อืมมีมีมีเบิดมีเบิดเนาะได้เบิดได้เบิด
มันมีสองแบบแบบนึงมันตั้งขมกจะขึ้นหมอ หมอของเขาอีกนะ
โอ้
ไหลเลยรุดตัวไหนแห้งไว้
อ่าตัวประเภทพวกยักษ์น้อยนั่น
อืม
เชน
อ๋อ
บ่ได้แม่นมือเหยียบได้เสียบไพ่เลย
เชนหนึ่งอันอันสั้นก็รับเพิ่งครับเพิ่งนะ
ใส่ลูก
อืมโดยโดยโดยเห็นอยู่
ใส่ลูกชี้ลูกว่ะ
เห็นมั้
บ่ได้ก็อันน่ะเห็นบ่อันอยู่ในโทรศัพท์มันแหละ
เห็นมั้ชิโน
เออน้ำโทรศัพท์ได้ถามเจ้ามีบ่
แม่น เพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เนาะพี่น้องเพิ่นก็เห็นแบบเขา
เนี่ยได้
เจ้าอ่าโฆ
รับเพิ่งคือรับเพิ่ง
ยิบส่งยิบเชื้อ
โฆษณาหั่นนะ
มันยิบมันยิบเสือทั้งสิเป็นทั้งสิขับชัก ให้ยิบเองห้อง
โอ้อ่าเดี๋ยวทั้งลูกสิถามเบิ่งเนาะหาสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยอ่า
มันยิบเป็น
เดี๋ยวสิซื้อมาให้กับพ่อกับแม่เนาะกับพี่น้อง
โอ้ย
อ่าเพิ่นแน่เดียวนะมีเนาะสิให้ทางแม่มาลองหยิบเบิ่งยันหยิบบ่เป็นนะนะ
โอ้ยไปนี่ก็เป็นนะเนี่ย
บ่ยันหยิบบ่เป็นนะ
เอาคาบคาบไปคือนั่นนี่บ่
เอาเอาขับนะ ขับไปพี่
คือกระพือนี่
แยกลง
สองเท่าพี่น้องสองเท่าเบิ่นเบิ่งในโทรศัพท์อยากไล่
โอ้ยเบิ่งขมือบ่
โดยโดยอ่ะพี่น้องไงเดียวทั้งบ่จิสิค้นอ่าสิค้นหาเนาะ
บ่ต้องไปหาตัดห่านเขาก็ได้
อืมฉันบ่ฉันบ่
ตัดเอาเองก็ได้ ใครก่อนมือยิบไหม
ยิบเป็นอยู่บ่ถามได้พอ
เด่น
บ่เคยยิบอยู่บ่ส่งเสือผ้านะ
โอ้ย
อ๋อพอมึงนี่ตะกี้
เก่งเด้อ้
โอ
เขาไปจนมา จะยิบ้
โอ โดยโดยเนาะพี่น้องจะได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าแม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็เคยเว้าเคยจากับลูกกับเต้าพี่น้องเลยเนาะแม่นแม่น
อืมเคยว่าอะไรมันอยากว่าอ่ะ
แม่น <laughs> อยากเว้าอะไรติ
อืม
แซ่บอยู่บ่กินน่ะ
อย่า
ไอ้มอง
อื
อย่าคือหมักไผ่เนาะ
มโดยโดยโดย ก็คือซีอาแนวนี้เลยเนาะพอพี่น้องอย่าคือหมักไผ่บ่
อย่าช้าอย่าช้าแล้วมัน
อย่าซาบ่ บ่ให้ซาแม่นบ่แม่โอ้ย
มอ มันเคยเคยมันจะออกลูก
เคยมันยังออกแล้วบ่
อืม
นี่พี่น้องเนาะอ่าเป็น
เอาเห็นเห็นอยู่น้ำโทรศัพท์นี่
เลย
นี่นี่นี่อ่าหมาก
มากนะ
มันหวนจัง
หมาก
ดง
หมากล่องกองเด้นี่
มันกงมั้ง
เออ
อืม
ที่เด้ ลูกไปหาที่กะเห็นไปเนี่ยบ่เคยได้กินก็ได้กิน
แม่น ก็คือทั้งหมากล่องกองเนี่ยทั้งบ่จิตไปเคยไปไทยเนาะพี่น้องอ่าอีกอย่างก็คือทางอันน่ะอันเฒ่าแก่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวให้กับอันน่ะคนไข้พี่น้องทางบ่จิตก็ได้อ่าฮู้จักเนาะอ่าแล้วก็เคยกินแน่พี่น้องเวลาเอากับข้าวให้คนไข้แล้วก็มีผลไม้น้ำแน่ก็ได้
แม่นแล้ว
เอานี่แหละพี่น้อง
น้องกล่องสิน้องกล่อง
สมๆหวานๆนะพ่อเนาะ
สุ่มๆมันหวาน น้องกล่อง
แม่นแม่นแม่นก็คือเสีย
คือหมักไผ่
เมืองลาวเขาบ่มีจ้ะ
บ่มีดอก
แม่นก็คือสิอ่านี่นี่เด้เนาะพ่อพี่น้อง
มีแต่แถบคุณแถบแถบแถบท่าเนาะ
มื้อนี้ทางบ่าวคำเพิ่นก็อ่าฝนตกแน่พี่น้องเพิ่นตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นสิอันน่ะมาอยู่เนาะมาอยู่พี่น้องแต่ว่า
ว่าสิมาอยู่
โอ้ตกมันมือหากระเช้าของมัน
ทาง แม่นแม่นแม่น
เตรียม ว่าสิเตรียมไปหน้าแล้วไปหน้าใช้จ้ะ หน้าเฮาเพิ่นแล้ว
<laughs> โดยเพราะว่าทางบ่จิตนี่ใกล้เนาะหาใกล้สะพ่อทะแม่พี่น้อง
อืมพอดีฝนตกเลย เลยบ่ได้มาหมอ
แม่นก็ได้แบบ เล่นตลอดพี่น้อง
พากันไปลงหาหอย
หาหอยเชอรี่กับน้องชายกับเมีย
อืม <laughs> โดยโดย
จนเมื่อยไปจนเมื่อยก็บ่เห็นหมากนึง
ไปจนเมื่อยก็บ่เห็นบ่
บ่ได้ไปใช้เพิ่นว่าฝนตก
อื มโดยโดย
หาเก็บหน้าคนเขาแล้วเขาเดืองซื้ออยู่
อยู่บ้าน
โดยกับมื้อนี้อ่ามื้อก่อนทางบ่จิตน่ะซื้อจักรเนาะพี่น้องเนาะซื้อจักรนั่นน่ะตัดหญ้าเนาะอ่ามาให้กับถ้าพ่อเพิ่นว่าแล้วก็ไว้ให้กับบ่จิตเองนี่แหละพี่น้องอ่าเวลา
ได้แล้วแหละ
โยมามาคิดมาตัดตัด
เวลา แม่นแม่นแม่นบาดบ่จิตอ่ามาเกี่ยวข้าวเนาะ
เออลูกหาไว้ใช่แล้ว
อ่า หามาไว้ก่อนอ่าถ้าพ่อเพิ่นก็ได้ตัดตัดหญ้าไว้ก่อนแม่นบ่พ่อ
ตัดตาลองเมืองโอ้ยใครกว่า
ใครกลัวเกี่ยวมือแม่นบ่
โอ้เนาะ
ตัดกูเขาอะไรกุ๊กตัด
เออ ตัดก็เข้าไปนำบ่
ตัดกูเขาไปน้ำ
มันอยากเอาจะจ้อวะ
เข้าเข้าอยู่บ่น่ะตัดก็เข้าก็เข้าอยู่บ่
โอ้ยังอีบ่แหละ
ขาดบ่
โอ้ย
ตัดเขาที่ตัดกูเขาไปน้ำ
โดยโดย โอ้ ทำไมได้ทำไม
ตัดลง
อ่านถ้าพอเอาจักลงไปเกี่ยวทำไมเฮ็ดจังได
ไปกวาดน้ำเพิ่น
ไปกวดบ่
นาใกล้
กวาดน้ำเพิ่น
คันว่านั่นน่ะยันตัดบ่ได้เขาสูงเนาะ
อื
บ่ได้ดอก
ม ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่ง
ยันบ่ได้ มันมันมันบ่ต่ำเนี่ย
ต้องลองเบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง
ยันนั่นเข่านั่นมันบ่ล้มยัน
จะได้เขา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 จะเอาสะดวง
อืม
ฮะ
อืม
เขาเตี้ยมสะดวงนะ
อืม
ได้แล้วเขาเตี้ยน้ำดวงกันอยู่ในนี่
เนี่ย
ต้องลองเบิ่ง
ได้เบิดนี่นานาอันนี้นาเทิงนี่
อืมนาเทิงได้เบิดเนาะ
ได้เบิดเด้
เขางั้นเลยเขางั้นเลย
อื ม เอาบ่
มีแต่ตัดตัดเบิดเด้
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เออ
ก็ปีนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตสิซื้อจักรมาน่ะ ซื้อจักรมาลองลอง
ตัวตัวนี้เนี่ยจักสิคาบใจแบบไหน
มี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 อยู่มีอยู่มีอยู่แล้ว
มาตัดเขาบ่จิ
จักหูมันอยู่ไสจักอยู่ไส
มีเนาะ มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวทั้งลูกนะซีกันนะ
หากตัดตัดเข่าเนี่ยใช้บ่วงหน้า
อืม
ตัดเข่า
แม่นแม่น
อันนี้ตัดหญ้ามันดอม
โอ้
ตัดเข่ามันเงย อืม
<laughs> โดยเนาะพ่อพี่น้องอ่าพุ่นแน่เดียวอ่า มือตัดเข่าเดี๋ยวทั้งบ่จิจีถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ที่ว่า มันเป็นได้วะจะใช้จานมาถือบ่วะแล้ว เขาตัดอันแปะสิเขาตัดเพียงสิมันไหลไปสิ
ตัดเพียงหลุดเนาะ ไหลลงให้หน้าบ่ดีเนี่ย
เขาเชียงเบี้ยงสิมันเปื้องเปื้องเข้ามาแล้ว
แม่นบ่เอ้าสนอพ่อพี่น้องแล้วแต่ถ้าพ่อเพิ่น
อืม เออเออว่ะ
ก็คือ ทั้งถ้าพ่อเพิ่นน่ะอ่าตัดหญ้าถ่า
เขาก็พูดไปนั้น
ตัดแม่นตัดหญ้าลองถ่าพี่น้องแต่ว่าเรื่องตัก เฮาติดตักนี่ง่ายอยู่บ่
ไหน
แม่นแม่นก็คือทั้งบ่จิตน่ะเรื่องเอา
ตัดบานเนื้ออันติดบาน
แม่น
ยกสี่พันเลย
หนึ่งมันบ่อยากได้บัตรสองก็ได้
แม่น แม่นเอาราคาที่ว่ามันน่ะดีดีสุดๆพี่
ทุกอย่าง
ของมูชื่อเลยจักพัน
น้องอ่า ของหมู่ซื้อ สามพัน เนาะ
จักพันก็มีบ่
เอาสามพันกว่า
ของจีนบ่
อ่าว่าแล้วก็ เพราะว่าปีกายนี่เขาซื้อ สามพัน ได้พอ
ไหนอันนี้
ปีนี้มันบัดมันแพงได้ปีนี้เนาะแม่นแม่นอีหยังอีหยังก็แพงเบิดได้พอ
ตัวนี้นะ คนละยี่ห้อ
แม่นแม่นแม่นก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ของที่ว่าบ่จิตซื้อมาให้มื้อนี้ก็จะเป็นอ่าของให้ถ้าพ่อกับถ้าแม่เพิ่นกินนี่แหละเพราะว่า อ่ามื้อที่ว่าบ่จิตบ่ได้ไป
ผมลุงคนเฒ่าให้สิได้ผมลุงคนเฒ่า
แม่น <laughs> มื้อที่ว่าบ่จิตเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะบ่จิตก็อ่าบ่ได้มาพี่น้องอ่าเพิ่นแหละ
โอ้ยลูกบ่มาก็วุ่นวายอยู่แหละ
แม่นคือทั้งถ้าพ่อเพิ่นนี่อ่าโทรตามลูกตลอดตลอดเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าโทรหาซุมื้อ
ลูกโอ้ยฮอดฮอดบ้านแล้วเออ
<laughs> บัดเติมเงินทั้งบ่จิตก็เติมให้ถ้าพ่อเพิ่นคุมื้อเนาะหาหนึ่งพอ
อย่า
มีอยู่มัดเงินใช่มันเป็นกว่า
คือชาวพัน
<laughs> อ่านแม่เอ้ยเนาะมักเว้าอีกแหละ
เคยห้องอะไรนะ
แม่นเดี๋ยวทั้งลูกสิเติมให้เนาะ ก็ มีแต่ว่าทั้งบ่จิตน่ะ
เต็กกับบุกชิมเท่าไรยังใส่บ่เป็นเนาะ
<laughs> โดยอ้าวบ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวทั้งลูก
เขียนไว้เขียนไว้
ชิมมันใส่เป็นหรือชิมเนาะ
แม่นแม่นแม่น
วิธีที่มันวิธีชีวิตนั้นเฮ็ดได้ใด
โอ้เขียนไว้เด้เนาะเขียนไว้แล้ว
เออคือสิเอาเข่ารถบ่
อืมเขียนไว้แล้วเนาะ เขียนเดี๋ยวเดี๋ยวสิเขียนบอกเนาะ
ตัวนึงชุนๆแล้วก็
เป็นหนังสืออยู่ก็ยังมาบ่เป็นน่ะ
เอาเขาเหรอ
แม่นแม่นแม่นกะคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็อ่าหลายสิ่งหลายแนวอยู่เด้อมื้อนี้เด้อเนาะเดี๋ยวทางบ่จิตกับถ้าพ่อถ้าแม่ก็สิเฮ็ดเวียกอ่าแบบอ่าในนาเถียงให้เถียงหน้าก่อนพี่น้องพอดีว่ามีเวียกนำมานาพ่อกับแม่แน่มื้อนี้เนาะพ่อกับแม่เนาะ
เลย
โดย
แม่นแม่นแล้วก็สิได้อ่ากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ดีมุกดีใจหลายหลายเนาะที่ว่าอ่าได้มาฮอดอ่าบ่อนได้พี่น้องเพราะว่า หนทางนี่ก็ยากพอสมควรเนาะ
แกงเฮ็ดอยู่บ่หากินค่ะ
อย่างแล้วฝนตกก็
แม่นแม่น
กินบ่
อ่าเบิ่งก่อนนี่แหละอ่าบ่เป็นอ่าคำว่ามีแกงปลาก็สิกินแกงปลาดอกอันนั้น
แกงเฮ็ดบ่แกงเฮ็ดบ่ ยังอยู่แกงป่า
ไว้ให้อ่าถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นนั่นเฮ็ดกินโลดน่ะสินึ่งหรือแกงก็ได้เนาะ
มาตูมา
ได้กินเท่านึงอยากได้แกงป่า
แม่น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 อ่าก็หลายสิ่งหลายแนวอยู่ก็สิกินได้จักมื้อนี่ฮะ
บ่จัก
บ่จักแม่นบ่
บ่ได้
กินได้ตลอดเนาะ
เอาแต่ขึ้นอยาก
โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าคลิป
คนบ่มีได้น้อยเหรอ
แม่น <laughs> ยังได้เล็กน้อยอยู่บ่
โอ้ก็ได้
เด้บ่คำเพิ่นก็ใกล้เด้เนาะใกล้สิได้นะ
จะได้ลูกได้หลานเลย
แม่นๆใกล้สิได้มีหลานแล้วทางบ่จิตกันเนาะพ่อพี่น้อง
เฒ่าไปซื้อมีลูกมีหลานนะที่
<laughs> ก็เพิ่นก็อุกง้างอยู่เพิ่นก็โอ้ยหาเงินจังไดเด้เนาะหา
เอาไปซื้อมีลูกมีหลาน
อาศัยลูกอาศัยหลานแล้ว
มา มาน่ะ
พ่อแม่ก็ เฒ่าแล้วสิ
โดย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 เนาะหาบ่ยากเนาะหาบ่ต้องห่วงเนาะว่าบ่มีคนเบิ่งแยง
มุนมั่งสังขายาก็อาศัยให้ลูกอะไร
แม่นอ่าบ่
ลูกนี่แหละอยู่บ่
เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็เลี้ยงให้ลูกนี่แหละมัน
แม่น
เลี้ยงให้ไผเด้
ทางบ่จิตเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่นำพ่อนำแม่เนาะอ่าบ่ได้ไปไสไกลดอกพี่น้อง อ่าอยู่นำพ่อนำแม่นี่แหละเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อจังได๋จังไดก็เป็นกำลังใจให้อ่าบ่จิตนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะหาลูกชายพี่น้อง
ลูกชายนะบ่มีมียิงเงินเอาลูกชายนะเด็กนี่
โดยโดยโดยอ่าบ่ปล่อยให้ถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นน่ะอยู่สองเท่าดอกทางบ่จิตน่ะก็มีแต่ว่า อ่า อ่าในนี้เนี่ยเนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่จิตก็เฉพาะบ่คำเพิ่นก็อ่าหาเงินหาคำอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าลูกเต้าของเพิ่นก็ใกล้สิได้คลอดแล้วเพิ่นก็หาเงินหาคำอยู่จังได๋จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้บ่คำอ่านำในเด้อเนาะอ่าอย่าเผากดข้ามโฆษณาของบ่คำเด้อพี่น้องเด้อเนาะและก็อย่าเผากดข้ามโฆษณาของบ่จิตนำเด้อพี่น้อง <laughs> โดยโดยโดยอ้าวพ่อจังไดก็อ่าคลิปนี้ว่าจังได
นี่ได้ก็ขอสบายดี
สบายดีบ่
อ่า นำพวก
อ่า
ที่มาเบิ่งมาชม
อ๋อลูกหลานลูกหลานลูกหลานแม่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 น
ลูกหลานอืม
ลูกหลานที่มาติดตามรับชมเนาะ
แต่ว่า เออ
อ่า
มาเบิ่งมาชมนี่แหละอัน
ก็ขอให้
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
คลิปของอัน บ่าวจิตอุทุมพรและบ่าว
มันยืน
โดย
คำอุทุมพร
โดย
ขอให้
ลูกหลานเนาะ
ลูกหลาน
โดย
เบิ่งจกโยกเออ นำ ลูกนี่แล้วเออเออ
โดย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 เอาขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด
ให้อยู่ดี้ไม่แห้งหมดคือขุกคนเด้ออันผู้ที่มาเบิ่งมาชมนั่นแหละ
อเนาะ โดย โด
เออ
ยโดยโดย
ขอให้มั่นให้ยืนเออตลอดไปเด้อลูกหลานเอ้ย
โดยสาธุเนาะโอเคแม่เฮ็ดจังได๋บัดนี้แม่ได้บัดนี้ก็ได้
สาธุ
เนี่ย
ไปเอา
ต้อง
แม่ก็อย่าแล้ว
เอาไปให้
อ่าขอบบุญขอบคุณลูกหลานเนาะนะอุยใส่พรให้ลูกหลานเนาะที่ว่าติดตามรับชมอยู่นี่
ให้มันยืน ให้พรเพิ่น อืม
ไอ้ไหน
หนุ่มเมื่อคืนเนาะอ่าสบายดีเด้อลูกหลานเด้อเนาะอ่า
สบายดีลูกหลานเอ้ยให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้มันยืน
โด ย
ที่ได้เบิ่งมาเบิ่งมาชม
เด้อ ข้าวเรื่องมาเบิ่งมาชมพ่อแม่นี่แหละ
โดย
เบิ่งพ่อแม่นี่แหละ
เฒ่าแก่แล้วบ่
เท่าแล้วเลยครับลูกเต้านี่แหละเบิ่งเนี่ยให้อยู่ดีไม่แห้งลูกเต้าทั้งนั้นก็ได้
โดยโดย โดยอ้าวพี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อเนาะโอเคโอเคหักเพลงลูกหลานวัดสุขุสุคนเนาะแม่เนาะ
โอ้เบิดทุกคน
เอ้ยหักหักเพลงลูกหลานจู่ๆคนแล้วมาเบิ่ง
ที่มาเบิ่งมาชม
โอเค
มาชมพ่อแม่นี่แหละ
โอเคอ้าวพี่น้องก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อโอเคสบายดีจับเจอพ่อสบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดีสบายดีโอเค พี่น้องคลิปหน้าพบกันเด้อ